อาหารต้านโรคสโตรกในผู้สูงวัย สวัสดีครับทุกๆท่าน วันนี้รู้ไว้ไม่ป่วย จะมาคุยกันเรื่องใกล้ตัว แต่หลายคนอาจยังไม่ได้ให้ความสำคัญเท่าที่ควร นั่นก็คือโรคหลอดเลือดสมอง หรือที่เราเรียกกันว่าสโตรก ซึ่งบางคนอาจคุ้นเคยในชื่ออัมพฤกษ์อัมพาตครับ โรคนี้เป็นภัยเงียบที่อันตรายมาก เพราะมันมักเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน วันหนึ่ง คนคนหนึ่งยังแข็งแรงดี เดิน พูด ทำงานได้ตามปกติ แต่เพียงไม่กี่นาทีต่อมา กลับกลายเป็นว่า พูดไม่ชัด ยกแขนขาไม่ขึ้น หรือแม้กระทั่งล้มหมดสติไปเลยก็มี หลายคนสูญเสียความสามารถในการใช้ชีวิตไปในพริบตา และบางคนก็ไม่สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้เหมือนเดิมอีก ที่น่าตกใจคือโรคสโตรกเป็นสาเหตุการเสียชีวิตและพิการอันดับต้นๆของคนไทยเลยทีเดียวครับ แต่ข่าวดีคือ โรคนี้ป้องกันได้ และสิ่งที่เราจะมาคุยกันวันนี้ก็คือ อาหาร เพราะทุกคำที่เรากินเข้าไป ล้วนเป็นทั้งยาและพิษได้ในเวลาเดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกอะไรใส่ลงไปในร่างกาย ก่อนอื่นเรามาดูปัจจัยเสี่ยงกันก่อนครับ ว่าอะไรบ้างที่เป็นตัวกระตุ้นให้เกิดโรคนี้บ่อยที่สุด ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง การสูบบุหรี่และดื่มแอลกอฮอล์ การไม่ออกกำลังกาย น้ำหนักเกินและภาวะอ้วน ฟังดูแล้วเกือบทั้งหมดเป็นสิ่งที่เราควบคุมได้ทั้งนั้นเลยนะครับ เพียงแค่เราใส่ใจในการกินและการใช้ชีวิต โรคนี้ก็สามารถห่างไกลได้มากขึ้น ทีนี้เรามาเข้าสู่สิ่งสำคัญที่สุดของวันนี้ นั่นก็คืออาหารต้านโรคสโตรกในผู้สูงวัยครับ สิ่งแรกที่อยากพูดถึงคือ ผักใบเขียวและผักสีเข้ม ผักอย่างคะน้า ผักโขม บรอกโคลี รวมถึงผักไทยๆของเราอย่างเช่น ผักบุ้ง ตำลึง และใบยะนาง ล้วนเต็มไปด้วยวิตามินเคและโฟเลต ที่มีคุณสมบัติช่วยลดการอักเสบ และยังช่วยป้องกันไม่ให้หลอดเลือดแข็งตัวเร็วเกินไปอีกด้วย ผู้สูงวัยที่กินผักใบเขียวเป็นประจำ จะมีโอกาสเกิดหลอดเลือดอุดตันน้อยกว่าคนที่กินผักน้อยมากเลยครับ ลองคิดง่ายๆ ถ้าในหนึ่งวันเราใส่ผักลงไปในทุกมื้อ อย่างเช่น แกงจืดตำลึงใส่เต้าหู้ในมื้อเช้า ข้าวราดผัดคะน้าน้ำมันหอยแบบลดเค็มในมื้อกลางวัน หรือแกงเลียงร้อนๆในมื้อเย็น เพียงเท่านี้ร่างกายก็ได้รับสารอาหารสำคัญครบถ้วนแล้วครับ ต่อมาอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือ ผลไม้ครับ หลายคนอาจเคยได้ยินว่าผลไม้ตระกูลเบอร์รี่อย่างบลูเบอร์รี่หรือสตรอเบอรี่ดีต่อหัวใจและสมอง เพราะอุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ แต่บางทีในบ้านเราเบอร์รี่ราคาแพงหรือหาได้ยาก ข่าวดีก็คือผลไม้ไทยของเราก็มีประโยชน์ไม่แพ้กันเลยครับ อย่างเช่น ฝรั่งที่มีวิตามินซีสูงมากๆ ช่วยเสริมหลอดเลือดให้แข็งแรง หรือมะละกอสุกที่มีกากใยสูง ช่วยลดการสะสมของไขมันในเลือด ส้มเขียวหวานและมะม่วงสุกก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ดีต่อหลอดเลือดเช่นกัน ดังนั้นไม่จำเป็นต้องพึ่งเบอร์รี่เสมอไปครับ แค่กินผลไม้ไทยตามฤดูกาลทุกวัน วันละ 2-3 ส่วน ร่างกายก็ได้ประโยชน์เต็มๆแล้ว พอพูดถึงผลไม้ก็มักจะต่อเนื่องไปยังธัญพืชไม่ขัดสีครับ หลายคนยังคงกินข้าวขาวเป็นหลัก ซึ่งแม้จะอิ่มท้อง แต่สารอาหารหลายอย่างถูกขัดออกไปเยอะแล้ว แต่ถ้าเปลี่ยนมาเป็นข้าวกล้อง ข้าวไรซ์เบอร์รี่ ข้าวหอมมะลิแดงที่บ้านเราปลูกกันมากๆ จะได้ใยอาหารสูง ช่วยลดไขมันเลวในเลือด ป้องกันไม่ให้เส้นเลือดอุดตัน ธัญพืชอื่นๆ อย่างเช่น ข้าวโพดต้ม ข้าวโอ๊ต งาดำ ถั่วเขียว ก็สามารถเป็นอาหารว่าง หรือทำเป็นขนมที่ดีต่อสุขภาพได้ แถมยังเป็นของที่หาได้ง่ายในตลาดไทยอีกด้วยครับ ทีนี้มาถึงโปรตีนบ้างครับ โปรตีนที่อยากแนะนำที่สุดคือ ปลาเนื้อดีที่มีโอเมก้า 3 ปลาน้ำลึกจากต่างประเทศอย่างแซลมอน หรือซาดีนอาจหายากหรือราคาแพง แต่จริงๆ แล้วบ้านเราก็มีปลาที่ให้โอเมก้า 3 เยอะเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ปลาทู ซาดีนในบ้านเรา ปลาช่อน ปลาดุก ปลากระพง ก็ล้วนมีไขมันดีที่ช่วยลดการแข็งตัวของเลือด ลดไตรกลีเซอไรด์และดีต่อหัวใจ ลองนึกถึงข้าวต้มปลากระพงตอนเช้า ปลาทูต้มมะดัน หรือปลาช่อนนึ่งสมุนไพร ทั้งอร่อย ทั้งช่วยลดความเสี่ยงโรคได้ในตัวเดียวครับ อีกหนึ่งตัวช่วยที่อยากให้ผู้สูงวัยหันมาใส่ใจมากขึ้น ก็คือถั่วและเมล็ดพืชครับ อย่างอัลมอนด์ วอลนัท หรือเมล็ดแฟลกซ์อาจจะไม่ค่อยคุ้นตาในตลาดไทย แต่เราสามารถใช้ถั่วลิสง เมล็ดฟักทอง งาดำ งาขาว ที่มีขายทั่วไปแทนได้เหมือนกันครับ ของพวกนี้ให้กรดไขมันดี และยังมีแมกนีเซียมที่ช่วยลดความดันโลหิตได้อีกด้วย เพียงแค่กินเป็นของว่างเล็กๆ น้อยๆ ไม่ต้องเยอะก็เพียงพอครับ พอพูดถึงการทำอาหารก็ต้องพูดถึงน้ำมันที่ใช้ประกอบอาหารด้วยครับ หลายบ้านยังคงใช้น้ำมันหมู หรือน้ำมันปาล์มในการทอด ซึ่งถ้าใช้นานๆ หรือนำกลับมาใช้ซ้ำ จะทำให้เกิดสารก่อมะเร็ง และไขมันทรานส์ได้ ลองปรับมาใช้น้ำมันที่ดีต่อสุขภาพ อย่างน้ำมันรำข้าว น้ำมันถั่วเหลือง หรือน้ำมันงา ที่ช่วยลดการสะสมของไขมันในหลอดเลือดได้ น้ำมันมะกอกก็ดีมากครับ แต่ถ้าหาไม่สะดวก น้ำมันรำข้าวของไทยเราก็ถือว่าดีไม่แพ้กันเลยครับ ทีนี้มาถึงสิ่งที่หลายคนชอบ แต่ควรกินแบบพอเหมาะ นั่นก็คือดาร์กช็อกโกแลตครับ ช็อกโกแลตที่มีโกโก้สูง จะมีฟลาโวนอยด์ที่ช่วยให้หลอดเลือดขยายตัวได้ดีขึ้น แถมยังอารมณ์ดีขึ้นด้วย แต่ขอย้ำว่าต้องเป็นดาร์กช็อกโกแลตแท้ๆ และกินเพียงเล็กน้อยนะครับ เพราะถ้ากินเยอะเกินไป น้ำตาลและไขมันก็จะกลายเป็นโทษแทน อีกหนึ่งสิ่งที่อยากพูดถึง เพราะหลายคนชอบมาก ก็คือกาแฟครับ จริงๆ แล้วกาแฟไม่ได้เลวร้ายอย่างที่บางคนเข้าใจ ถ้าดื่มในปริมาณที่เหมาะสม ประมาณวันละ 1-2 แก้วเล็ก โดยเฉพาะกาแฟดำไม่ใส่น้ำตาล กาแฟมีสารโพลีฟีนอลที่ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และยังช่วยลดความเสี่ยงโรคหัวใจได้ด้วย แต่สิ่งที่ทำให้กาแฟเป็นโทษ คือการเติมนมข้นหวาน ครีมเทียม และน้ำตาลปริมาณมาก ถ้าเลี่ยงสิ่งเหล่านี้ได้ กาแฟก็จะเป็นเพื่อนที่ดีของสุขภาพครับ และแน่นอนครับว่า ถ้ามีอาหารที่ควรกิน ก็ต้องมีอาหารที่ควรเลี่ยงด้วยเช่นกันนะครับ อาหารทอดมันๆ เนื้อสัตว์แปรรูปอย่างไส้กรอก แฮม เบคอน อาหารเค็มจัดอย่างบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป หรือแกงหน่อไม้ดอง เครื่องดื่มหวานจัด น้ำอัดลม ชาเย็นใส่นมข้นหวาน รวมถึงแอลกอฮอล์ ล้วนเป็นสิ่งที่ผู้สูงวัยควรหลีกเลี่ยงให้มากที่สุดครับ อาหารไทยบางเมนูก็เป็นตัวอย่างที่ดีครับ เช่น ข้าวขาหมู ข้าวมันไก่ หรือส้มตำปลาร้า ถ้าเราปรับลดเค็ม ลดมัน ลดหวาน ก็ยังสามารถกินได้อย่างมีความสุข โดยไม่ทำร้ายสุขภาพครับ ท้ายที่สุดนี้อยากฝากกำลังใจไว้ว่า สุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวัน อาหารทุกคำที่เรากินเข้าไป ล้วนเป็นทั้งยาที่ดีที่สุด หรือพิษร้ายที่สุดได้ในเวลาเดียวกัน ขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกอะไรใส่ลงไปในร่างกาย ถ้าเราเลือกใส่ผัก ผลไม้ ปลา ธัญพืช ถั่ว และใช้น้ำมันดีๆ ลงไปในจานอาหารของเรา พร้อมกับเลี่ยงของทอด ของมัน ของหวานจัด และแอลกอฮอล์ เราก็จะช่วยให้หัวใจและสมองของเราสดใส แข็งแรง ห่างไกลจากโรคสโตรกได้จริง ๆ ครับ เพราะฉะนั้นตั้งแต่พรุ่งนี้ลองถามตัวเองดูครับว่า สิ่งที่เรากำลังตักเข้าปากนั้น เป็นยาหรือเป็นพิษ สุขภาพดีอยู่ในมือเราเสมอครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้คุยกันในวันนี้ครับ เรื่องของอาหารที่ช่วยป้องกันโรคหลอดเลือดสมอง หรือสโตรกในผู้สูงวัย ที่หลายคนอาจมองข้ามไป แต่จริงๆ แล้วใกล้ตัวและทำได้ไม่ยากเลยนะครับ เพียงแค่เราเลือกกินให้ถูก ออกกำลังกายสม่ำเสมอ และพักผ่อนให้เพียงพอ สุขภาพที่ดีและห่างไกลจากโรคร้ายก็อยู่ไม่ไกลเอื้อมแล้วครับ ก่อนจะจากกันไป ขอฝากไว้ว่าสุขภาพที่ดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลจากสิ่งเล็กๆ ที่เราทำซ้ำทุกวันครับ นี่คือรู้ไว้ไม่ป่วย ช่องที่จะมาแบ่งปันเรื่องราวสุขภาพดีๆ ให้คุณดูแลตัวเองและคนที่คุณรักครับ ถ้าคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ